بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีมานต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เกี่ยวกับเรื่องของการคุมฮิญาบนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ต่อ ซึ่งเป็นคำถามที่พี่น้องถามเข้ามา คำถามสั้นๆนะครับ พี่น้องถามว่าเมื่อคลุมฮิญาบอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยเราได้อะไร ผมพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของฮิญาบเนี่ยเพราะว่า อยากจะคุยเป็นเซตไปเลย รวบรวมคำถามเกี่ยวกับฮิญาบทั้งหมด นะครับเริ่มตั้งแต่ฮิญาบแปลว่าอะไรหมายถึงอะไร คุมฮิญาบเมื่อไหร่เวลาไหนบ้างต้องคุม ลักษณะของฮิญาบที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรนะครับคุยกันมาแล้ว สามสี่ คำถาม วันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับฮิญาบอีกเช่นเดียวกันพี่น้อง ที่พี่น้องถามว่าเมื่อคุมฮิญาบอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย เราจะได้อะไร อันนี้เขาอยากจะรู้จริงๆว่าศาสนาบอกว่าเราได้ผลดีอะไร นะครับเผื่อว่าได้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็จะได้นำไปบอกกับบุคคลที่ อะไรนะยังเคอะเขินในการคุมฮิญาบ เขาจะได้มั่นใจ เขาก็จะได้มีกำลังใจมีความเชื่อมั่นว่าคุมฮิญาบแล้วได้สิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วเขาก็จะได้เป็นผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ พี่น้อง ผมเปิดดูคำตอบที่ เป็นเว็บไซต์ทางภาษาอาหรับ ที่เขาเขียนเอาไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องผลดีของคนที่คุมฮิญาบเนี่ย มีผลดีทั้งหมด สิบสอง ประการ ความประเสริฐความดีงามที่จะได้รับทั้งหมดเนี่ยสิบสองประการด้วยกัน แต่ว่าครั้งนี้คงพูดกับพี่น้องไม่หมด จะแบ่งออกเป็นสองตอนก็แล้วกัน ครั้งนี้จะพูดกับพี่น้องนะครับว่าเมื่อคุมฮิญาบที่ถูกต้องแล้วได้อะไรเนี่ยจะคุยกับพี่น้องเพียงครึ่งเดียวก็คือหกตอน นะครับหก หกประเด็นหกประการด้วยกันที่เป็นผลดี ที่พี่น้องจะได้จากการคุมฮิญาบนะครับ มุสลิมะทั้งหลายฟังทางนี้นะ ประการที่หนึ่ง ผลดีที่มุสลิมะได้คุมฮิญาบ คือได้รับเกียรติอันสูงส่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสถานะอันสูงส่งด้วยจากพระองค์ โดย อุลามะได้สรุปความ จากหลักฐานหะดีษจากหลักฐานของอัลกุรอาน ที่อยู่ในซูเราะห์อัลฮุจญุรอตอายะห์ที่สิบสามนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุม อินนัลลอฮะอาลีมุนคอบีร แท้จริง บุคคลที่มีเกียรติที่สุดในหมู่พวกท่าน เกียรติยศอันสูงสุดในที่นี้หมายถึงณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีเกียรติยศที่สูงส่งที่สุดนะอัลลอฮ์คือบุคคลที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากที่สุด โดยการคุมฮิญาบที่ถูกต้อง แม้ว่ามันจะร้อน ท่ามกลางสายตาบุคคลต่างศาสนาที่เย้ยหยันอดทนด้วยความยำเกรงคนเหล่านี้จะได้รับเกียรติยศอันสูงส่งนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นพี่น้อง คนที่คุมฮิญาบจึงถือว่าเป็นบุคคลที่มั่นคงอยู่กับอัลลอฮ์ เป็นบุคคลที่เชื่อมั่นกับอัลลอฮ์อย่างแท้จริงคนเหล่านี้แหละที่จะได้รับเกียรติยศอันสูงส่งณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ได้ดีอะไรหรือความประเสริฐอย่างไรในการคุมฮิญาบ ประการที่สองนี้อุลามะบอกว่าการคุมฮิญาบนี้ ทำให้หัวใจสงบ แล้วก็มีจิตใจที่สะอาดอัลลอฮุอักบัร หัวใจสงบแล้วก็มีจิตใจที่สะอาด ถ้าการคุมฮิญาบตรงนี้เป็นการคุมเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง โดยอุลามะได้เอาหลักฐานจากอัลกุรอานอายะห์หนึ่งที่อยู่ในสุเราะห์อัลอะฮซาบอายะห์ที่ห้าสิบสาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าซาลิกุมอัตฮะรุลิกุลูบิกุม วะกุลูบิฮินนะ ในการคุมฮิญาบนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้หัวใจของพวกท่านเนี่ยสงบ และหัวใจของพวกนางก็สะอาดด้วยไม่คิดฟุ้งซ่าน อัลลอฮุอักบัรพี่น้อง มุสลิมะแต่งกายคุมฮิญาบเรียบร้อยเคร่งครัดต่อศาสนาของอัลลอฮ์เดินไปในสังคมเนี่ยหัวใจของผู้ชายก็สงบ หัวใจของผู้หญิงก็สะอาดด้วย นี่เป็นผลดีที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา ผู้ชายสงบยังไงพี่น้อง ลองวัดดูนะ ผู้หญิงที่แต่งกายคลุมฮิญาบเดินมาสองสามคน และผู้ชายก็เห็น แล้วมีผู้หญิงสองสามคนที่แต่งตัวโป๊เปลือย ใส่สายเดี่ยวใส่เกาะอกเห็นสะดือนุ่งกางเกงสั้นปิดเลยนะครับเห็นขอบกางเกงในด้วยซ้ำไปแล้วเดินผ่านมาเนี่ยเดินก็ทำท่าโอนเอ็นนะครับตามสไตล์ของนาง กลุ่มแรกกับกลุ่มที่สองเนี่ยหัวใจของผู้ชายจะสงบกับคนกลุ่มไหน แน่นอนอย่างยิ่งหัวใจของผู้ชายก็จะสงบกับบุคคลที่คุมฮิญาบเรียบร้อยเคร่งครัดต่อศาสนาของอัลลอฮ์ แต่หัวใจของผู้ชายไม่สงบเลยที่เห็นภาพของมุสลิมเอ่อของของมุสลิมะที่ไม่แต่งกายคุมฮิญาบหรือเห็นภาพของผู้หญิงที่แต่งกายโป๊เปลือย หัวใจจะไม่สงบ เพราะนั้นในการคุมฮิญาบของมุสลิมะเนี่ยสิ่งประเสริฐที่จะได้รับ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือหัวใจของพวกนางเนี่ยสะอาด แล้วก็หัวใจของผู้ชายที่เห็นนางก็สงบด้วย จึงเป็นผลทำให้สังคมเนี่ยพัฒนา เป็นผลทำให้สังคมนี้ไม่ถลำตัวหรือดำเนินไปสู่ความเลวทรามต่ำช้านะครับ ผมคงไม่อธิบายละเอียดมากนักนะครับ ข้อที่สี่ ข้อที่สามนะครับ การคุมฮิญาบนั้นให้ผลดีกับมุสลิมะอีกก็คือ มุสลิมะจะรอดพ้นจากการถูกระรานทางสายตา หรือถูกถากถางทางคำพูด จากผู้ชายทั้งหลายที่มีโรคทางตัณหาราคะ ฮิญาบช่วยท่านได้ มุสลิมะทั้งหลายฮิญาบช่วยท่านได้ ถ้าหากว่าท่านไม่คุมฮิญาบ ถ้าหากว่าท่านแต่งตัวไม่เหมาะสมโป๊เปลือย น้อยที่สุดนะพี่น้องน้อยที่สุดท่านจะถูกระรานทางสายตา ถูก นะครับเขาเรียกว่าถูก ทำให้ปนปี้ด้วยสายตา สายตาของผู้ชายถ้ามองเห็นเราแต่งตัวโป๊เปลือยเนี่ยเขาคิดอย่างแรกน้อยคิดอะไรอะไรต่างๆมากมาย ถ้ามีโอกาสแซวถ้ามีโอกาสพูดถ้ามีโอกาสมาทักทายด้วยเขาก็จะเข้ามาทีละขั้นทีละขั้นและในที่สุดก็จะนำไปสู่ การระรานนำไปสู่การข่มเหงเพราะว่าคนเหล่านั้นอาจจะมีโรคทางตัณหาราคะ ด้วยฮิญาบนี่แหละช่วยท่านได้ โดยอัลกุรอานอายะหนึ่งที่อยู่ในสุเราะห์อัลอะฮซาบนะครับ ได้บอกเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าในการคุมฮิญาบเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้หัวใจของผู้ชายที่มีมารด นะครับคือมีโรคทางตัณหาราคะ เอ่อไม่ไม่ไม่ฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของตัณหาราคะในการคุมฮิญาบนี่แหละ นะครับเมื่อเราไปดูในรายละเอียดนะครับที่หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ก็คือ อัลมัรอะตุเอาเราะตุนผู้หญิงเนี่ยเป็นเอาเราะห์ การคุมฮิญาบนั้นช่วยให้นางเนี่ยรอดพ้นจากการถูกระราน การคุมฮิญาบทำให้นางนั้น อักรอมุมาตะกูนมินร็อบบิฮาวะฮิยาฟีกอริฮา ทำให้นางอยู่ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานางอยู่ในบ้านเนี่ย นะครับถ้าว่าออกนอกบ้านก็ต้องคุมฮิญาบให้เรียบร้อย อยู่ในบ้านนางอยู่ใกล้ชิดอัลลอฮ์มากที่สุดออกนอกบ้านนางก็อยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ได้ด้วยการคุมฮิญาบของนาง นี่คือผลดีที่นางได้รับ เพราะฉะนั้น ไปบอกกับมุสลิมะที่ยังไม่คุมฮิญาบ ถ้าเรามีเพื่อน มีญาติพี่น้อง บอกกับเขานะว่าการคุมฮิญาบเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ตรัสเอาไว้ว่า จะทำให้มุสลิมะเนี่ยรอดพ้นจากการถูกระรานทางสายตาหรือถูกถากถางทางคำพูดนะครับ ประการที่สี่ มุสลิมะที่คุมฮิญาบฟังเอาไว้นะ มุสลิมะที่คุมฮิญาบ อย่างถูกต้อง สามารถที่จะรอดพ้นจากบาปและการละเมิดคำสั่ง ตรงนี้หมายความว่าไง คนไม่คุมฮิญาบเนี่ยนักวิชาการอธิบายว่าเขาทำบาป ตลอดเวลาที่ออกนอกบ้าน พอกลับเข้าบ้านปั๊บ นั่นแหละตรงนั้นแหละ พ้นจากบาป พอออกนอกบ้านไปที่ไหนก็ตามแต่ ทีนี้ออกนอกบ้านของของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยบางทีออกออกนอกบ้านเนี่ยมากกว่าอยู่ในบ้าน พอออกไปนอกบ้านปั๊บนี่นะพี่น้องไปที่บริษัทไปที่ติดต่องานไปกินอาหารไปซื้อของพอกลับมาถึงบ้านปั๊บเอาของไม่พอเอาออกนอกบ้านอีกไปที่ห้างสรรพสินค้าต่างๆไปซื้อของ แล้วก็ไม่คุมฮิญาบ ทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน ทุกครั้งที่ออกนอกบ้านไปในสังคมไปในที่สาธารณะเท่ากับว่าทำบาปอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่ บอกกับมุสลิมะทั้งหลายว่าจะต้องยำเกรงอัลลอฮ์ให้มากๆถ้าเธอไม่คุมฮิญาบเธอไม่รอดพ้นจากการทำบาปไม่รอดพ้นจากการละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลยแม้แต่น้อย ดังนั้นด้วยการคุมฮิญาบนี่แหละ และอีกอย่างหนึ่งนะเป็นฮิกมาอยู่อย่างหนึ่งนะมุสลิมะฟังเอาไว้การคุมฮิญาบนี่แหละ มันไม่กล้าที่จะไปทำอะไรอะไรที่เป็นเรื่องเป็นเรื่องผิด มันจะเป็นการคุมจิตใจไปในตัวเลยนะถ้าเป็นการคุมฮิญาบที่เรายำเกรงต่ออัลลอฮ์ที่แท้จริง เวลาคุมฮิญาบแล้วเนี่ย ไปเดินเลือกซีดีที่เป็นเพลงที่เป็น อะไรล่ะเรื่องไร้สาระเนี่ยไม่กล้า เพราะอะไรล่ะพี่น้องเพราะว่าโอ้คุมฮิญาบแล้วเนี่ยจะมาทำแบบนี้อีกมันไม่ดีนะอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนี้ใจเราจะเตือนใจเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าการคุมฮิญาบตรงนั้นเป็นการคุมฮิญาบเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นด้วยการคุมฮิญาบนี่แหละพี่น้องเป็นสิ่งที่ทำให้มุสลิมรอดพ้นจากการละเมิดคำสั่งรอดพ้นจากการทำบาปได้ในบางส่วนด้วยการคุมฮิญาบนี่แหละนะครับ ประการที่ห้าพี่น้องมีทั้งหมดสิบสองประการนะแต่ผมจะบอกกับพี่น้องครั้งเนี่ยเพียงหกประการ และเดี๋ยวครั้งต่อไปมาคุยกันประเด็นนี้อีกว่าคุมฮิญาบเนี่ยได้ความประเสริฐอย่างไรได้อะไรเป็นผลดีกับตัวของเรา นะครับจะได้พี่น้องจะได้ได้ข้อมูลตรงนี้ อย่างต่อเนื่องแล้วก็นำเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ ไปคุยพี่น้องเรื่องอะไรที่ดีๆที่พี่น้องได้รับไปคุย คุยกับคนที่ทำงานคุยกับเพื่อนข้างบ้านคุยกับคนที่เป็นพี่น้องกันที่เขายังไม่คุมฮิญาบคุยไป แต่การคุยในเรื่องต่างๆเหล่านี้เชิญชวนเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่พี่น้องจะได้รับผลบุญแม้ว่าคนคนนี้จะไม่ปฏิบัติตามเราก็ตาม แต่เราได้รับผลบุญแล้วเพราะเราได้ทำหน้าที่แล้วไง ข้อที่ห้ามุสลิมะที่คุมฮิญาบจะได้ความประเสริฐอย่างนี้คือ รอดพ้นจากการถูกสาปแช่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และรอดพ้นจากการถูกสาปแช่งจากมวลมลาอิกะห์ทั้งหมดเลยพี่น้อง พี่น้อง <coughs> ให้รู้ไว้นะ มุสลิมะนั้น ถือว่าเรือนร่างทั้งหมดของนางเนี่ยคือเอาเราะห์ ถ้าหากว่านางออกนอกบ้านโดยไม่คลุมฮิญาบไม่แต่งกายให้มิดชิด นางจะได้รับการสาปแช่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในก้าวแรกของนางที่เดินออกนอกบ้าน ทำบาปด้วยในการไม่คลุมฮิญาบและถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาปแช่งด้วย ในหะดีษยังบอกอีกว่าถูกมวลมลาอิกะห์สาปแช่งด้วย วันนาซิอัจมาอีนแล้วก็มวลมนุษย์ มวลมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยสาปแช่งเราด้วย บางหะดีษระบุชัดเจนนะครับว่า แม้กระทั่งสิงสาราสัตว์ ต้นหญ้าต้นไม้ นะครับพวกกบพวกเขียดพวกแมลงวันสาปแช่งผู้หญิงที่ออกนอกบ้านโดยไม่คุมฮิญาบ อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เราถูกสาปแช่งทุกวันนะพี่น้องแล้วมันจะได้ดีได้ยังไงชีวิตของเรา มุสลิมะยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนะให้รู้ไว้ว่าทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน โดยไม่คุมฮิญาบทำบาปตลอดเวลาแล้วยังถูกอัลลอฮ์สาปแช่ง ถูกมวลมลาอิกะห์สาปแช่งด้วยนะครับ ประการที่หก นะครับ มุสลิมะที่คุมฮิญาบทั้งหลายฟังไว้ให้ดี นางเป็นผู้ที่รอดพ้นจากสภาพของการทำตัวเหมือนชัยฏอน ทำตัวเหมือนชัยฏอนเป็นยังไงหะดีษนบีบอกอย่างนี้นะครับอินนัลมัรอะตะอิดาอักบะลัตอักบะลัตฟีซูเราะติชัยฏอน แท้จริงผู้หญิง เมื่อนางเดินมุ่งหน้ามา ถ้าหากว่าแต่งกายไม่เรียบร้อยนะนางอยู่ในรูปของชัยฏอน และมุสลิมะ นะครับเมื่อนางหันหลังแล้วก็เดินจากไป ถ้านางไม่คุมฮิญาบให้เรียบร้อยนะ นะครับอัตบารัตฟีซูเราะติชัยฏอนนางจะเดินหันหลังให้เหมือนกับรูปของชัยฏอนเดินมาข้างหน้าก็เป็นรูปของชัยฏอนเดินหันหลังให้เราก็เป็นรูปของชัยฏอนนบีเปรียบว่ามุสลิมะที่ไม่คุมฮิญาบนั้นนั่นคือชัยฏอน นี่คือคือความเข้าใจเขาที่ถูกต้องจากหะดีษบทนี้ เพราะนั้นมุสลิมะที่ไม่คุมฮิญาบออกนอกบ้าน ให้จำไว้นะว่านางคือชัยฏอนตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฮุกกลมเอาไว้ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากๆนะพี่น้อง ตรงนี้ท่านนบีบอกเอาไว้ว่า นางคืออยู่ในรูปของชัยฏอนถ้าหากว่านางไม่ได้คุมฮิญาบออกนอกบ้าน ใครบอกครับไม่ใช่อาจารย์ซิดดิกบอกนะ แต่ว่าเป็นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพี่น้องนะครับวันนี้คุยกันหกประการก่อนเหลืออีกหกประการความดีของคนที่คุมฮิญาบมีอะไรเดี๋ยวครั้งต่อไปมาคุยกันใหม่นะครับครั้งนี้ต้องจากพี่น้องไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์